ครับผมยินดีต้อนรับนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่จากสตูดิโอเข้ามานะครับตอนนี้นะครับอยู่ใน MV Fitness นะครับ Exclusive Weight Training
ไม่สู้ไม่ได้แปลว่าสู้ไม่ได้อะเดี๋ยวกันเด้ใจเย็นๆนะจัดให้ไม่ชอบไม่ว่าตามสบายถ้าไม่รังเกียจอย่าเยอะเหลือเกินอยู่ว่าใครจะโดนเหยียบทำอะไร แข่งหรือซ้อม เจอทางตันแก้ไงไม่มีใครบอกไม่เห็นทางออกก็กลับไปออกทางเข้า
เป็นที่ที่พวกเรามารวมตัวกันนะมาทำอะไรดีๆด้วยกันเขาเรียกหาที่เงียบๆทำอะไรดังๆครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับผม
ยอดแล้ว
เอ้ย ดูสิครับดูเสียงร้องเนี่ยฮะเอ้ย
พี่ใหญ่ครับเชิญครับพี่ใหญ่ฮะพี่ใหญ่
พื้นฐานเบียร์ตอนมาเป็นไงพื้นฐาน
หุ่นเป็นไงครับตอนมา
ก็เป็นระดับเหมือน ประมาณนักกีฬาเด็ก
ก็คือผมผอมอยู่
อ่าฮะ
คือต้องบอกว่าเวียเนี่ยคือเป็นคนที่ตั้งใจมากเพราะเวียเขาบอกกับช่อง7เลยว่าผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะฮะ
หยุดฉันให้ได้ก็แล้วกัน
ได้กำเนิดหลัง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นทำไงดีครับคุณเบียร์
ไม่เห็นทำไงดีครับเวีย
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เห็น
ถอดเสื้อครับถอดเสื้อครับ
ไม่เห็น
เช็ด
ถอดเลยถอดเลยถอดเลยถอด
ตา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  ตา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  ตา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 เฮ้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 
พอแล้วฮะพอแล้วฮะ
มีตังค์สัก20แล้วจะหย่อนลงก้น
มา
อันนี้นะฮะนี่จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนนี้เลย
สุดยอดสุดยอด
นี่ เดี๋ยวดูนะฮะ อึ๊บ นี่มาแล้ว นี่กล้ามเนื้อส่วนนี้ฮะคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ นี่ เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ
และคุณเวียจะโชว์ประมาณ20 ครั้ง
พอแล้วครับ
พอแล้วเดี๋ยวตาย
ทำไมต้องมีเทรนเนอร์ครับผมไม่เข้าใจว่าสมมติคุณผู้ชมดูแล้วเอ๊ะก็เล่นแบบนี้เล่นเองได้ไหม
อาจจะเล่นได้ฮะอาจจะบอกว่าหลายท่านอาจจะบอกเอ้ยนี่เล่นเองก็ได้เล่น
เล่นเองได้ เล่นเองได้
เองได้นะฮะแต่ว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะฮะบางทีถ้าเกิดเล่นแบบไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บนะฮะเมื่ออาการบาดเจ็บเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลารักษาระยะเวลานานนะครับอย่างผมมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ครับจะเล่นแบบพี่บ๊วยหรือเล่นแบบเวียได้ไหมครับพี่
ใช่
ไม่ได้ครับอย่างชินอัพที่ไวกิฟอย่างที่เวียทำเมื่อกี้เนี่ยซีทำก็เป็นอันตรายต่อหัวไหล่
เพราะ ครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเพราะสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วก็ยิ่งไปเล่นยิ่งไปเล่นก็เกิดอาการบาดเจ็บได้นะนี่แหละครับก็เป็นคำตอบว่าทำไมทุกคนจะต้องมาที่
ก็ยิ่งแย่
Healthy Fitness
อย่างที่ เขาทำกันให้ถึงใจประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเรานี้หรือเปล่าแนวนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้ถึงใจ
ปัจจัยสำคัญของการออกกำลังกายเนี่ยมันคือเรื่องของสุขภาพนะครับถ้าคุณมีระเบียบวินัยในการที่จะเล่นและในการกินนะครับมีวินัย ในทุกๆอย่างเมื่อคุณทำไปเรื่อยจนเป็นนิสัยเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นรูทีนเองนะครับแล้วก็สิ่งเหล่านี้มันก็จะตามมาเอง ไม่ใช่ว่าจะต้องคำนึงว่าเวลาเล่นอุ๊ยเมื่อไหร่กล้ามมันจะมาสักที สำหรับที่นี่แล้วเนี่ยเราก็จะดูแลในเรื่องของ ดูเรื่องมวลกล้ามเนื้อของแต่ละคนว่าคนนี้มวลกล้ามเนื้อใหญ่หรือเล็กหรือว่าขนาดไหนรูปทรงเป็นยังไง จะมีการถ่ายรูป before and after นะฮะว่าเราถ่ายรูปคนนี้ต้องแก้ส่วนไหน บางคนต้องแก้ส่วนไหล่บางคนต้องแก้ส่วนอก ตัวใหญ่ข้างล่างเล็กอะไรเงี้ยก็ต้องค่อยๆ แก้กันไปแต่ละคน
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันให้มีรักเรา
นี่ก็จะเป็น ธุรกิจของพวกเรานะฮะ
ธุรกิจที่พวกเราทำคือมาจากใจรักก่อนแล้วก็เรารักในการออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็เวลาใครมาที่เฮลมีและคุณมีสุขภาพดีออกไป
ครับ ครับ
มีกล้าม มีร่างกายที่สวยงามออกไปเราก็มีความสุข
นี่คือสิ่งทั้งหมดที่พวกเราทั้ง3คนอยากจะแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยไก่ทอดเดชาไปยอดหนู
3 2 1 Yeah. 3 2 1 3 2 1 ใครโยใครใครเย่เข้ามาโยเข้ามาเย่เข้ามาโยกมาเย่ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
เตรียมความพร้อมเล็กน้อยนะเรามีผ้าพันข้อมือจะได้ อย่างผมบางคนก็ไม่พันนะเนี่ยผมจะพันว่าบางทีเราเล่นตัวดึงหรือตัวอะไรมากรู้สึกข้อมือมันจะแบบ กลัวมันเจ็บมันจะแบบห่างอะไรเงี้ยเหมือนรัดไว้มันก็แน่นๆอุ่นใจดี แล้วไม่กี่ตังค์แล้วก็มีที่ลองจับ มีผ้าเราก็เลยนะ
You all gonna move to the left. You all gonna move to the right. 'Cause we all gonna move to the front. 3, 2, 1, here we come,
หากว่างจากกิจกรรมและการทำงานอื่นๆเนี่ยนะครับผมก็จะมาขลุกตัวที่ฟิตเนสนี่แหละฮะคือผมเนี่ยเล่นมาโอ้โหก็จะนับก็อาจจะเกือบ10 ปีแล้วนะฮะและขอสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าช่วงแรกที่เล่นเนี่ยมันก็มีการงอแงเกเรไม่ค่อยอยากมาครับพอมาแล้วทีมันก็เหนื่อยมันก็เซ็งแต่จะบอกเคล็ดลับให้ครับพอมาแล้วนะฮะพอมาบ่อยเข้าจนเริ่มแบบเห็นผลเริ่มแบบติดมันนะเขาเรียกว่าติดเหมือนเสพติดนะครับแต่นี่เสพติดการออกกำลังกายนะฮะคราวนี้กลายเป็นว่าพอวันไหนไม่ได้มาเนี่ยกลับรู้สึกว่าหงุดหงิดรู้สึกว่าวันนี้ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งแบบไม่ได้ละเราต้องมาแล้วนะฮะครับก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับทำให้ผมเนี่ยเล่นฟิตเนสมาจะนับแล้วก็10 ปีนิดๆแล้วนะฮะจนรูปร่างผมเนี่ยโอ้โห เอาแบบถ่อมตัวนะครับเท่มากเลยหล่อมากนี่ถ่อมตัวแล้วนะเนี่ย นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะว่าเวลาว่างก็ออกกำลังกายกันดีกว่านะฮะแล้วก็มันจะได้สุขภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ได้เรื่องของหัวใจได้เรื่องของหุ่นด้วยนะฮะจริงๆแล้วแสดงอย่างที่บอกว่าตอนนี้กำลังฮิตเป็นเทรนด์นะครับว่าออกกำลังกาย ได้หุ่นได้สุขภาพนะแล้วก็ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้เพื่อนด้วยนะครับแต่จริงๆก็อย่างที่บอกว่าอายุเท่าไหร่ก็เล่นได้หมด
ใช่ครับ
มาฟิตเนสก็มีโปรแกรมแบบ เบาๆก็ได้ให้แบบสูงอายุ
3, 2, 1, number one, big get better than the sun.
You all gonna move to the left. You all gonna move to the right. 'Cause we all
ยังไงก็อยากเชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันนะครับ ก็เวลาได้มี feel ว่าเหงื่อออกได้ร่างกายได้ปวดเมื่อยนิดๆเนี่ยมันรู้สึกดีครับมันรู้สึกว่าเราแข็งแรงนะฮะยังไงก็เชิญชวนทุกคนนะครับอายุเท่าไหร่ก็มาออกได้เหมือนกัน มาออกกำลังกายกันนะครับพูดไม่ค่อยถูกเพราะว่าเหนื่อยฮะไงเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ดูจากการออกกำลังกายไม่แปลกใจเลยทำไมสามคนนี้หุ่นดีขนาดนี้
ป๋านี่หุ่นดีมากเลยนะ
นี่ซีศิวัฒน์นะ อันนี้ปัจจุบันแต่นี่สมัยก่อนดูซีศิวัฒน์ดิ
โอ้โหนั่นน่ะเด็กๆเลย
นี่
ผอมมาก
นะคนต่อไปคนต่อไป
ใครคะ
เวียที่คำพร
ไม่ใช่ เวียสุกล
เวียสุกลวัฒน์
ไหนอยากดูรูปก่อน
ก่อนหน้านี้
เอาก่อนหน้านี้ดิ
บอยเห็นให้ทำใจนิดนึง
ผอมมากเลย
แต่ก็น่ารักอีกแบบนะ
ดูดิไก่คนนี้โอ้โห
หยอง
ดูเน่
อันนี้มาคุณป้อง
อ๋อ
นี่ก็แบบเต็มที่นะ
คุณต้องไปอยู่กับพี่ใหญ่แล้วเนี่ยไหนเอารูปไหนคุณป้องมาดู
ไหนเนี่ย
ไหน
ช่วงนี้เขาบอกว่าเขาผมยาวๆเล่นเรื่องแรกๆนะผมว่า แต่เขาหล่อนะพระเอกหล่อปากแดงนะดูผิดบุคลิกลักษณะไหมเฮ้ยแต่ผมว่าดูอย่างนี้ดูดีกว่านะ
น้อยดูดีกว่า
มันดูแมนไอ้นี่มันดูเด็กไงของแข็งไง
อันดูแข็งแรงนี่ดูแข็งแรง
ใช่ไหม
เห็นบอกว่าการออกกำลังกายและการฟิตเนสแบบนี้นะคะทำให้ชีวิตของสามคนเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปยังไงบ้าง คุณเวียชีวิตเปลี่ยนไปยังไงคะ
ก็เยอะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมันมีกฎข้อบังคับเยอะ
ค่ะ
เพื่อจะให้ได้หุ่นที่เราแบบต้องการแล้วก็สุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
คือเมื่อก่อนผมเป็นคนชอบสังสรรค์ครับ
อ๋อเฮฮาปาร์ตี้
ปาร์ตี้อยู่เรื่อยเพราะว่ากลุ่มเพื่อนเลยอะไรเงี้ยก็จะแบบเป็นเฮเฮกันไป
ค่ะ
แล้วคราวนี้พอมาเล่นกับพี่ใหญ่เนี่ยมันพอนี้ผมอยู่ในช่วงที่ผมต้อง มีวินัยในการกิน เลยพวกเรื่องแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้พวกปาร์ตี้เนี่ย
ดื่มไม่ได้
ตัดเลย
ใช่
แต่ว่า
แอลกอฮอล์มันทำลายกล้ามเนื้อได้ไง
มันทำลายเหรอ
มันทำลายระบบเผาผลาญด้วย แล้วก็
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็ทำลายเทสโทสเตอโรนคือฮอร์โมนที่เหมาะกับสำหรับมาสร้างกล้ามเนื้อให้เรา
อ๋อเหรอ
คุณป้องชีวิตเปลี่ยนไปยังไงคะ
ก็สุขภาพดีขึ้นนะฮะแล้วก็เวลาว่างแล้วก็ เราก็มีอะไรทำที่สุขภาพใช่ไหมฮะและอย่างผมว่าเรื่องคนเล่นฟิตเนสเนี่ยจะหายห่วงเรื่อง เรื่องของยาเสพติด
ค่ะ
คนเล่นฟิตเนสจะรู้ว่าความลำบากที่มันได้มาเนี่ย
คนออกกำลังกาย
ครับ
ไม่มีใครบ้าไปเล่นยาได้ให้แบบให้มันโทรมหรอก
ครับ
เออ
ผมว่ามันก็เป็นการป้องกันตัวเองไปในตัวด้วย
ใช
แล้วเวลาสมัยก่อนเดินแฟชั่นโชว์เดินเด็กๆเดินแบบเงี้ย
่ ค่ะ
จะห่วงมากเวลาวันนี้ได้ชุดแบบไหนวะ
อ่า
จะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามีหุ่นที่ดีหรือแบบมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วทำงานก็สบายใจครับผม
เออแบบนั้นคุณซีล่ะคะ
เหมือนกันครับเหมือนกับทั้งสองท่านนะครับก็เรื่องของสุขภาพก็แน่นอนผมรักษาหัวไหล่ เรื่องสุขภาพมาก่อนแล้วก็เหมือนถ้าเรามีระเบียบวินัยครับก็ร่างกายมันก็จะมาเอง
อืม
ครับมาเองแล้วก็ใส่เสื้อผ้าก็ดีขึ้นมันดีกับงานเราเพราะเราเป็นนักแสดงครับทุกคนก็มาเล่นกัน
อะอย่างนี้ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาไปก็ได้เจอกันแหละ
แน่นอนฮะแน่นอนแน่นอนครับ
อืมอืมนะคะ
ยินดีต้อนรับเลย
โอเคเอาเป็นว่าคุยเรื่อง fit and firm กันไปแล้วนะคะสำหรับหนุ่มๆนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่ใหญ่
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่ใหญ่นะค
ขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ขอบคุณค
ครับ
ะ
รับ
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมานะคะล้วงลึกนะคะเรื่องที่ฮอตที่สุดของสามหนุ่มนะคะเรื่องความรักแน่ น้ำตาลจะเรียกพี่หรือเปล่า
สุขใจแค่ไหนอุ่นใจแค่ไหนเมื่อเวลานี้ฉันมีเธอฉันมีเธอเธอเดินอยู่ข้างเคียง ไม่มีวันไปจากเธอ
มีน่ะ
สถานะของน้องมิน
คือทุกอย่างใช่หมดเอางี้แล้วกัน
ไอ้นี่เจ้าชู้หลอกเด็กอันเนี้ยโอ้โหอันเนี้ยหนักใจไหมหนักใจไหม
เออ
ส่งให้หน่อยส่งยังไง
เอ้ ย
เริ่มอย่างนี้ ทุกคนนะเพราะนั้นเชื่อพี่ให้ผู้ชายคนไหนจีบนะมันจะเริ่มแกล้งโง่ก่อน